สวัสดีค่ะ พบกับสวนแลนาเฮากันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้อัปเดต YouTube มานานมากค่ะ วันนี้เราพามาดูการลอกคลองไส้ไก่ของสวนแลนาเฮานะคะ เพราะว่าคลองนี้จะเป็นคลองที่เราใช้รดเลมอนทั้งสองฝั่งนะคะ แต่ว่าช่วงนี้คือหญ้าเขาขึ้นรกมากเลยนะคะ ในคลองปกติเราจะปล่อยเนี่ยค่ะ แหนกุหลาบค่ะ นี่นะคะ ลงไป แต่ว่าคือตอนนี้คลองเขาตื้นแล้วก็หญ้าขึ้นเยอะ เราก็เลยต้องมาทำความสะอาดแล้วก็จัดการคลองกันใหม่นะคะ นี่ค่ะลักษณะคลองของเราก็จะอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวชี้ให้ดู ฝั่งด้านนี้ค่ะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นเลมอนอัดสับนะคะ ส่วนด้านนี้ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นมะนาวนิ้วมือค่ะ หรือว่ามะนาวคาเวียร์นี่นะคะ แต่ต้นไหนที่มันไม่รอดอย่างเงี้ย เราก็จะเอาผลไม้มาปลูกเสริมแทนนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราขุดเอาแหนกุหลาบขึ้นมาแล้ว เราก็จะทำการตกแต่งคลองใหม่นะคะ ให้เขาดูสะอาดแล้วก็กว้างแล้วก็ลึกลงกว่านี้นะคะ เพื่อที่เวลาเราเลี้ยงจอกแหนหรือว่าปล่อยปลาลงไป เขาจะได้แบบมีน้ำมีความลึก แล้วก็สามารถที่จะมีน้ำหล่อเลี้ยงพืชแล้วก็สัตว์น้ำนะคะ นี่ค่ะ สังเกตดูนะคะ ข้างล่างนี่คือดินจะสวยมากเลย ปกติเราจะปล่อยน้ำจากโซลาร์เซลล์ค่ะ ผันจากโซลาร์เซลล์ลงมาใส่คลองนี้ตลอดนะคะ เพราะว่าให้เขามีน้ำตลอด แล้วน้ำตรงนี้ก็คือเราสามารถใช้เลี้ยงแหนด้วย แล้วก็เลี้ยงสัตว์น้ำ แล้วก็สามารถใช้รดต้นไม้ รดเลมอนของเราด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะลอก ตอนนี้คลองที่มีอยู่นะคะ คลองไส้ไก่เล็กๆของเรา ก็คือจะมีอยู่ประมาณสี่คลองนะคะ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ คลองนี้เป็นคลองแรก เรายังไม่ได้ลอกนะคะ เห็นไหมคะ สภาพตอนที่ยังไม่ลอกก็คือเขาจะรกมากเลยค่ะ มองไม่รู้ว่าเป็นคลองเลยนะคะ